เป้เป้ อันนี้มันอีหยังเนี่ย
มันคือ
มันคือหยัง
เส้นสปาเกตตี้ บ่เห็นบ่
สปาเกตตี้ ห้วย
ห้วย เส้นสปาเกตตี้พะนะพี่น้อง
โอเค
หอมมาหั่น เพื่อมันเป็นลูกเต๋าน้อยๆ พี่น้อง ประมาณนี้แหละ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนหอมเลยค่ะ นี่ หั่นเป็นลูกเต๋าน้อยๆ จากนั้นก็มาหั่นไส้กรอกให้เป็นเฉียงๆ แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่สิหั่นเด้อ สิกลมก็ได้ สิตรงก็ได้ สิเฉียงก็ได้ แม่ใหญ่เป้มักเฉียงๆ น้ำเดือดก็ใส่เกลือลงไป ประมาณนี้พี่น้อง บ่ต้องใส่หมด มันสิเค็ม เส้นกันเลย ใส่น้ำมันลงไปจักหน้อย พอน้ำมันเริ่มเดือดก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ผัด ผัดจนกว่าหอมมันจะออกใสๆ อะพี่น้อง ผัดหอมเริ่มใสแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ พี่น้องอยากใส่หลายส่ำใดก็ใส่เอาโลดเด้อ อันนี้แม่ใหญ่เป้กินส่ำนี้ ใส่ส่ำนี้ ดีๆๆ ไปเลย ผัดมันเข้ากันพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูสิสุก พอหมูเริ่มสุก เราก็ใส่มะเขือเทศลงไปพี่น้อง แล้วก็ผัด ก็มีกระเด็นกระดอนกันบ้าง งมมืดผัดพี่น้องเอ้ย ค่ำไวๆ ดอก ฝนตกมื้อนี้ แม่ใหญ่เป้เฮ็ดสปาเกตตี้ สีลวกหรือสีลวดพี่น้อง จากนั้นเราก็มาปรุง น้ำตาลตามใจชอบนะคะ ผงปรุงรส ซอสปรุงรสค่ะ เกลือน้อยหนึ่งนะคะ ผัดต่อเลยค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปจ้า ตามใจชอบเลย ขออนุญาตใส่มือควักนะคะ ไส้กรอก
วันนี้เป็นสปาเกตตี้ครับ แม่ใหญ่เป้ถ่ายอยู่ครับ วันนั้นไอ้
ผัดให้เข้ากันต่อค่ะ แก๊สน้อยพี่น้องเอ้ย แก๊สใหญ่เมิด เฮ็ดตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ย จะแม่นลั่นทด ใส่พริกไทยตบท้ายหน่อยหนึ่งจ้า ใส่หลายบ่ได้ ลูกสิเผ็ดพี่น้อง เใส่ให้มันหอมนะคะ ลืมเติมน้ำพี่น้อง เติมตอนนี้ก็ได้ดอก ความจริงต้องเติมก่อนหน้านี้เด้อ โอเค พอแค่นี้แหละ แล้วน้ำซอสสปาเกตตี้พี่น้อง
เพราะว่าผมจะส่งชุดปลูกไปให้
นี่ มืดๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไปก่อน
นี่
ผมไม่รู้หรอก ไอ้จ๋าไม่รู้หรอกว่า
หนูอยากกินน่ากินอ่ะ
เดี๋ยวแม่ใหญ่เป้สิเทใส่จานของแม่ใหญ่ อีเดียวโทรศัพท์แม่มาให้หน่อย นี่เป็นศิลาดของตัวผู้เจ้าก่อน
แค่นั้นเลยครับ
เอ้ยเอ้ยของพี่ยินดี <laughs> นี่ของแม่ยายเป้นะ
ผมเอาจริงนะ
ไม่
มีการจองนะพี่น้องเอ้ยลูกก็ได้
ไม่ ของหนูอ่ะ
ป้าสปาเกตตี้ผมบ่เคยกินพี่น้องมันเป็นแบบนี้ดิเป้
นี่
มันคือเหลียงเออเฮ้อกับเขียวซ้ำนี่เตี่ย
อ้าว
กินจังไดก็สิมันคือของตัวคือเป็นตาแซ่บนี่คือบ่เป็นตาแซ่บ
อ้าวก็ใส่สิจ้าหวดสิจ้าหวด
เอ้าฮวดไทยแน่ฮวดจังไดเนี่ย
อ้าว
ก็นึกว่ากินแบบนี้แหม่เนาะพี่น้อง
โอ้ยค่อยเมื่อย
ก็บ่เคยกินอาหารฝรั่ง
เมื่อยน้ำหลาย
นี่ค่ะอาหาร5ดาว
นี่ค่ะ
ว้าวดีจังเลย
อุตส่าห์ไปเด็ดมาจากสวนเลยนะเนี่ย
นี่ไงค่ะอาหารท่าดวนค่ะ
โอ้ห้าดวง
ฮะดู <laughs> เออโอเค
อันนี้ไปเด็ดมาจากของป๊าป๊าเลยนะเนี่ย
เอา ซิมเบิ้ง
โอ้
นี่ไงผักค่ะป๊าป๊า
อันนี้ก็ให้น้องเบียดอีกอันนึง
โอเคโอ้ยเนาะประเทศไทย
เอาใส่ อุ้ยนี่บอกอาหารฝรั่งอ่ะเอาเส้นมาแล้วก็เอาน้ำมาหวดใส่
นี่
น้ำซอสบ่เหรอ
น้ำซอสค่ะ
ไม่ค่อยจะได้กิน
เอา
ช้าไม่เถือแท้
นี่เป็นครั้งที่สองของชีวิต
แม่
มันซึมลงล่างแล้วค่ะ
นี่ครับพี่น้องบะเขือเทศพี่น้องเก็บไปใส่สปาเกตตี้พะนะ เบิ่งดูอันนี้บะเขือเทศเซอรี่แดงนะเพียพี่น้องมาพี่น้องบัดเนี่ยเอาเบียดมานั่งเนี่ย เป็นยังไงเนาะเป็นยังไงเฮ้ยอาหารฝรั่งเปิดคลิปจอมาเบิ่งดูล่ะ
กินเป็นครั้งที่สองในชีวิต
อาจสิบ่อยู่ท้องแล้วเพราะมันเป็นอาหารข้าวเหนียว
โอ
อร่อ้ยมากอ่ะ
ยคือว่าอะไร
ได้กินเป็นครั้งที่สองของ
เอ้า
เราจะพา
ชีวิตเลยนะ
น้ำตาลผงชูรสอยู่ไหนล่ะ
ไม่ได้ปรุงค่ะ
น้ำส้มสายชูไม่ได้ปรุงบ่
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องดีกว่าก๋วยเตี๋ยวไปซะเนี่ย
ป๊าป๊ามันไม่ได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา มันเป
เอ้าเหรอ็
นอาหารฝรั่งเขาไม่ปรุงกัน
บอกเลยลูก บอกป๊าป๊าน่ะ
อืม โอ้ย
มันก็เค็มหรอกแต่มันก็เค็มหรอก
อร่อยไหมเนี่ย
แต่เขากินกัน
ป๊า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 มันก็เค็มหรอกนะ
อันนี้เป็นครั้งที่สองในชีวิตที่หนูได้ชิม
ชีวิตให้หนูเค็ม
มะเขือเทศ
ในรอบหลายปีที่มากินก็อร่อยเหมือนเดิม
คลุกหน่อยคลุกหน่อย
ที่เพิ่มเติมคือแม่ทำให้
ทำไม เศษมันมาตรงนี้
อี ดอก
พวกน้ำอันนั้นมันลง
ตกแต่งอย่างดีแต่ยังไงก็ต้องกินอยู่ดีนะแม่เนาะ
มาเด้อบัดเนี่ย
ถ้าอยากกินก็มาค่ะ
พี่แนวทุกคนพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกคนครับ
ร้อนๆฟันตวดๆเลยพี่น้อง
เจ็บท้องมาก
ผักอยู่นี่ปลูกเองนะครับเด็กน้อยกินแบบกินเซยเลยนะปกติตอนเด็กๆเราไม่กินเพราะว่ายามันเยอะแล้วก็มันบ่แซ่บเนาะ
ขม
ขมอันนี้ไม่ขมเหรอ น่ะเห็นไหมพี่ยินดียังกินเลยนะฮะขนาดปกติเป็นคุณเด็กไม่กินผักเนาะ
อันนี้ไม่ขมเลย
ชีวิตประจำวันคือไม่กินผัก
สีแดงหัวมาก
เอาจริงๆไม่กินผัก
ทำไมป๊าป๊า
ไม่ขมไม่ขม
พูดจริงๆเลยไม่ชอบกินผัก
สีแดงหัวมา
ไม่ขมหรอ
ไม่ใช่สีแดงขม
หรอ
ความคิดเด็ก
แต่คือเก่ามันขม
ตอนกินสีแดงบอกว่าสีแดงอร่อยพอกินสีเขียวบอกว่าสีเขียวอร่อยสีแดงไม่อร่อย
เอาลองกินสีแดงให้ดูหน่อยดูหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
สมบทสมบาท ให้น้องกินหน่อย กินจริงๆลองดูขมไม่ขมบอกท่านผู้ชมตามจริงอย่าคิดไปเอง
ขมขม
ขมแล้วทำไมกินต่อ
ไม่ขมนะ เดี๋ยวกินอันนี้ให้ดู
ขมแต่กินต่อ ไม่ขมป๊าป๊าปลูกผักขมเหรอ
สีแดงกิน
ป๊าเสียใจนะเนี่ย
สีแดงกินไปแล้วมากินสีเขียวบ้าง
ขมเหรอ เสียใจ
บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขออนุญาตกินมูมามต่อค่ะ
บ๊ายบาย แม่เบียดปะเนี่ย บายเลย นี่
อยากถ่ายคลิปอีก